สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง รุต ไรเดอร์ นะครับผมตอนนี้อยู่ในรายการ ไรเดอร์ติดเกมนะครับผม ก็มาเล่นเกม Genshin Impact เหมือนเดิมครับผม วันนี้ว่าจะ ไปหาของอัพตัวละครในฮิดะนะครับผม ซึ่งมันอยู่กับบอสอะไรนะไอเหมือนไอเป็นที่เหมือนพิกเซลอะ ผมก็ไม่ค่อยจะจำชื่อตัวละครเท่าไหร่นะไอตรงไอเทมอะไรจำอะไรจำแต่รูปเนี่ยไอรูปเขียวๆเนี่ย ซึ่งผมไปหาข้อมูลดูแล้วมัน น่าจะอยู่บริเวณนี้เนี่ยเดี๋ยวไปเปิดเสาฮิวเสาใหญ่ตรงนี้ก่อน นะ ก็เราเดี๋ยวเราวับไปเสาที่เราเซฟไว้ใกล้ที่สุดแต่ก็น่าจะวิ่งไกลอยู่นะเนี่ย โอเค เข้ามาแล้ว น่าจะ วิ่งสักพักใหญ่ๆเลยมั้งเนี่ย ขั้นแรกเลยต้องปีนผานี่ก่อนเลย โอ้โหแล้วสูงด้วย อ่ะขึ้นมาแล้ว โอ้โหมีชั้นสอง ปีนกันอีกรอบหนึ่ง อึบอัพ อึบอึบอึบ ถึงแล้วถึงแล้ว แหม น้องนาฮิดะก็ดุกดิกเหลือเกินนะครับ มาเจอฝูงมอน เล่นมันสักหน่อยเดียวมั้ง กวาด แปะไม้ไปที
姿を見せよ。夜の権限。はびこりなさい。
ปล่อยนก ติไปทีนึง
私のお家にいら。
ไหนล่ะตัวมันเอา หาไม่เจอ ฟันเข้าไป
健康よ、
ไอ้เซ็งมากเลยตัวมีโล่เนี่ย
世の乱れを切り尽くせ。
มันเหมือนมันบล็อกได้นะ มันไม่เหมือนแหละมันบล็อกได้เลยแหละ <laughs> แต่ก็ผ่านไม่ยากนะ ง่ายๆอยู่แล้วตรงส่วน monster ตรงเนี้ย ปีนอีกแล้ว เฮ้ยมันอันนี้ไปไม่ได้ตรงนี้ ข้างบนมัน ชันๆไปมันไม่น่าจะปีนได้ เจออะไรตามข้างทางก็เก็บไปครับ เก็บไป เผื่ออนาคตได้ใช้ แมปนี้มันถือว่าใหญ่มากนะเกมเนี้ย เป็นเกม Open World ที่ว่าผมว่าแมปใหญ่มากเกมหนึ่งเลยนะ แล้วภาพก็ สวยอะคมชัด แต่ในเกมมันเป็นตอนกลางคืนนะ อ้าวกุญแจไม่มี อด ภาพมันเป็นตอนกลางคืนนะในเกมภาพก็เลยอาจจะไม่ ได้ดูสดในนี่เท่าไหร่ นะฟีลกลางคืนมันก็จะ หม่นหมองครึ้มๆหน่อยนะ
行くわよ。
เราก็ต้องยอมวิ่งไปเรื่อยนะครับ เมื่อเรายังไม่ได้เปิด จุดวาร์ปไว้ เสาใหญ่เสาเล็กเนี่ยจริงๆ ถ้าว่างมีเวลาก็น่าจะไล่เปิดให้มันหมดเลย ก็ดีเหมือนกันนะครับ เวลาจะทำอะไรก็สะดวก
急がないと。
ผมยังไม่ได้ไล่เปิดเนี่ย เวลาจะทำอะไรก็ต้องเนี่ย มาไล่เปิดทีหนึ่งก็ เสียเวลาเอาเรื่อง <laughs> แต่ยังไงก็ต้องเสียเวลาแหละครับ ถึงเราจะไม่ไล่เปิดเราก็ต้องใช้เวลาที่จะไล่เปิดอยู่ดี และแมปมันใหญ่ด้วย ตรงนี้ดีหน่อยนะ บินได้ ล่อนได้ ไม่ใช่บิน ล่อนจากที่สูงลงที่ต่ำนะ เฮ้ย แมงป่อง
手をつなぎましょう。断罪の名に。
อ๋อ นึกว่าจะเก่งกว่านี้
陣営のごとく。
อ๋อ มันเป็นแค่ตัวไอ้นี่ ตัวแจกเนื้อ <laughs> เราก็มา เปิดเสาวับตรงนี้นะ เป็นเสาวับใหญ่นะ เสาฮิว
行くわよ。
เสาวาร์ปอยู่ด้านบนนะ เราต้องขึ้นไปก่อน เราก็เปิดสวาปไว้ เดี๋ยวผมทำการ mark ดาวไว้ก่อนนะครับ mark ไว้ แล้วคราวหน้าเราค่อยมาเก็บก็ได้ ถ้าผ่านตัว ดาวผมก็จะพยายาม mark ไว้นะ บางทีเรายังไม่สะดวกที่จะเก็บตอนนั้นไง นี่เราก็ถึงแล้วเสาวาร์ปนะเสาเล็ก เปิดไหม ไปไหนต่อแล้วตอนนี้ มุ่งหน้าไปเลยดีกว่าไหม
行くわよ。
เก็บอะไรได้ผมก็เก็บไปครับตามทาง อันนี้ตัวนี้มันจะพานำทางเราไปหาสมบัตินะครับ แล้วก็ส้นตีนด้วย <laughs> ตามมันไปทีไรพาไปให้พาไปเ
全部丸見えね。逃がさない。
จอ monster อย่างบ่อยเลย
はっほっふん。拾ったら出発よ。
เฮ้ย
急がないと。
เกือบไปแล้ว เกือบโดนทิ่มหัวแล้วเมื่อกี้
手をつなぎまし。行け。
<laughs> แหมพลาดแสลง
よっほっはっ。
นี่ อ๋อย monster เหมือนกันนึกว่า NPC เห็นเดินไง ปึ๊บคำนวณมันอย่างดีอ้าวชิบหายเว้ย
陣営のごとく。覚えたわよ。
เขินแป๊บ
知識は
อันติโชว์ไปทีแก้เขิน
あなたに。痛い。瞬く間に。はっ、うん。我が剣よ、影に従え。行こい。はっ。急がないと。
เฮ้ยมีดาวอีกแล้วอะเห็นดาวอีกแล้วอะ มาร์กไว้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บทีหลัง ปีนอีกแล้วครับ ปีนไม่พัก เฮ้ยเดี๋ยว
行くわよ。
มีแสงแวบๆเราก็ต้องเก็บไปแล้วครับ หาทางปีนขึ้นก่อน สูงเหลือเกิน แล้วพลังกายผมยังไม่เยอะด้วยตรงนี้น่าจะมีเป็นชั้นๆอยู่ น่าจะพอได้
よっ。
อึ๊บ อันนี้ก็ขึ้นมาแล้วนะ อยู่ไหนล่ะ แสดงว่าอยู่ใต้ดินแน่เลย เดี๋ยวเราไป จุดเสาวาร์ปตรง นี่กัน
急がないと。
ไปเปิดเสาวาร์ปไว้นะ
全部丸見えね。
ไอตัวนี้เหมือนในหนังอะไรทุกอย่างเลย
姿を見せよ、オズ。
ที่มันจับคนนะ monster ตัวเนี้ย
行け。よっ、逃がさない。
โดน ulti ไปเต็มตีนเป็นไงล่ะ
動かないでね。
นี่มันมีหลอดแดงๆขึ้นข้างล่าง ติดพิษเหรอหรือยังไง
手をつなぎましょう。
เดี๋ยวเอาธนูยิงอ่ะ
またか。
เอา โดนแล้ว เฮ้ยมันยิงอะไรใส่เรา ดอกไม้พวกนั้นเหรอ เฮ้ยตรงเสานี้มันน่าจะเหมือนตรง ใช่จริงๆด้วย เหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ ตรงเมืองหิมะใช่ไหม ที่มันจะช่วยคลายหนาวอ่ะ อันนี้ก็น่าจะ คล้ายๆกัน อ้าวไม่ใช้ได้ทีเดียวอ่ะ เฮ้ยผีเสื้อ เก็บให้เรียบ ไม่ ตัวนี้ไม่ทัน นี่ น่าจะเข้าจากทางด้านล่างนี่แหละมั้งเนี่ย เดี๋ยวเรามาเลือกตัวละครกัน มันต้องมีไฟด้วยนะ ผมลองลงไปเล่นรอบหนึ่งแล้ว อันนี้รอบที่สองนะ มันเนี่ยผมใช้เซตนี้ลงไปเล่นเลยตอนแรก แล้วมันมีแต่ไฟฟ้าตีมันเหมือนมันช้านะ เลือกไฟสักตัวไปเล่นดีกว่า เอาชิงหลิงดีกว่า
食材は全部持ったよ。
เบนเน็ตตัวผู้ชายไม่อยากเล่น <laughs> ไอ้ดาวสลิงนี่มันดีมากเลย เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แต่ผมเรียกดาวสลิงแล้วกัน นี่แหละ ไอ้บอสพิกเซลนี่มันจะมีเห็นมันมีหลายธาตุนะไอตัวเหมือนกันเลยเนี่ย แต่เป็นแล้วแต่ธาตุนะแต่ละตัว ผมยังตีไม่ครบทุกธาตุเลย
行こうよ。急がないと。健康よ、
ไป
世の乱れを切り尽くせ。
เอาโอ้ฟรีเลย มันนี่ก่อนนะมันตีไม่ได้อีกหรอก
行こうよ。
ไฟเผา
料理の時間だよ。行け。
แรงขึ้นว่ะ ตอนไอเนี่ยคอมโบของไฟอ่ะ
やー。
ตอนครั้งที่แล้วเอาไฟฟ้ามาตีอย่างเดียวนะผม มีแต่ไฟฟ้ากับไม้นะเอาตัวไฟฟ้าเอา เครื่องฉิงกับ ฟิตตี2ตัว
瞬く間に。
ตีนานอยู่นะก็จะ อันนี้ได้
陣営のごとく。
ปุ๊บ เอาตายเลยวะ ตีแค่2จุดเอง ได้มาแล้ว2ก้อน ครับอาร์ติแฟกต์นิดหน่อย3ดาว ยังไงก็ ขอขอบคุณทุกคนที่ลงเข้ามาดูนะครับผม แล้วพบกับรายการ ไรเดอร์ ติดเกมใน EP หน้าต่อไปนะครับผม ผมจะทำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ เพราะส่วนตัวเป็นคนชอบเล่นเกมอยู่แล้วครับผม โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับผม